สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างยูเวนตุสพบกับเอ็มโปลีราคาต่อรองเปิดมาที่ยูเวนตุสต่อลูกควบลูกครึ่ง เจ้าถิ่นยูเวนตุสอยู่อันดับที่ แปด ในลีก ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดบุกไปเฉือนชนะโตริโน่ ศูนย์หนึ่ง นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีเบเมอร์ มัตเตียเดเชริโย พอป็อกบา เฟเดริโก เคียซา อังเคลดิมาเรีย และไคโอจอร์จที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเอ็มโปลีทีมอันดับ สิบ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดโชว์ฟอร์มดีเอาชนะมอนซ่าในบ้าน หนึ่งศูนย์ นัดนี้จะขาดอาเดียนอิสไมลี่ โลเรนโซ โตเนลลี่ อัลเบโต กราซี่ และชอนเดเนลอักปาอักโปที่บาดเจ็บ แม้ว่าผลงานโดยรวมของยูเว่ในฤดูกาลนี้จะทำได้ไม่ดีนัก หลายนัดโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่นยังถือว่าดูดีกว่าทีมเยือนนะครับ บวกกับผลงานในบ้านของยูเว่ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใคร ห้า นัดชนะ สาม เสมอ สอง เชื่อว่าเกมนี้ยูเวนตุสที่ได้เล่นในบ้านน่าจะทำผลงานได้ดีพอเป็นฝ่ายบทเก็บชัยไปได้ครับ ทีเด็ดฟนงวันนี้ต่อไปเลยยูเวนตุสสกอร์ที่คาดยูเวนตุสเปิดบ้านตบเอ็มโปลี สองศูนย์
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน